สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมจะมาดูซีรีส์ตาม มีมซี ร่างนี้ผมแจกนะ แต่รอเวลตันก่อน ถ้าเวลตันแล้วคลิปสุดท้าย แล้วผมจะมาแจกรหัสเลย ยุ่งยากอ่ะ อย่างแรก สิ่งที่ทุกคนก็จะต้องทำ เอ๊ะไม่ต่อย มา โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย มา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 โอ้ตุยเย่ ไปอีกรอบนึง อีกหนึ่งตัวเอง เอ้ยเครื่องแหลกอะไรวะ ระดับเสียงไม่ใช่นี่ไง ตัวต้นเหตุไอ้ห่าเอ้ย ภาพกากช่างมัน โอ้ ปวดหมดอังกฤษดีละ เฮ้ยแหลกอะไรเนี่ย เอออะไรเนี่ย จิ๊บ โอ้โหย โทรศัพท์กากอะไรเนี่ย แหลก ผมว่าในคลิปมันทำไม่ดีแน่เลยอะ เชื่อผมดิทุกคนยังไงในคลิป แม่งก็อาจไม่ดีอยู่แล้ว เฮ้ย อ่ะ อุ้ยโทรศัพท์เออ แหลกก็แหลก ค้างก็ค้างค้างดีจัง หยุดค้างนี้ กูเริ่มโมโหแล้วนะเว้ย เป็นไรฮะ อะไร เป็นไรฮะเป็นไรเป็นไร รำคาญเนี่ย เป็นอะไรเนี่ย ซื้อดาบแล้ว โอ้ยนะ กูต้องไปล้างเครื่องแล้วแหละ กากชิบหาย โอ้ย นี่ดีสุดนะทุกคน ตัวป้างเหี้ย โอ้ยไม่ไหวละ แป๊บ ผมไม่ไหววะ แหลกเกิน เป็นแหลกอะไรอยู่เนี่ย เฮ้ย โทรศัพท์กากโอ้โห ไม่แปลกใจเลยทำไมแหลก วันนี้ไม่ได้ เชียน ใจหมด โอ้ โห ลบให้หมดก่อนไอ้พวกนี้ ไม่ไหวว่ะ มันเกินไป เอาแล้วรูปแมวหายเพิ่งเห็นโอ้ เออไม่เป็นไร เลื่อนขึ้นวะเนี่ย ไม่ได้ช่วยเลย เอ้ ทีนี้น่าจะเป็นที่แอปเลยแหละ อันนี้อะไรอ่ะ เอ๊ะ เนี่ยล้าง อ๋อล้าง เพิ่ม ไงวะ อูโคตรแหลกอ่ะ อ่ะเอาเป็นว่าแค่นี้ก่อนทุกคน แค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน ฟาร์มต่อฟาร์มต่อ เออ ขอ เลเวลสูงสุด อย่าลืมเข้าร่วมเซิร์ฟเวอร์ชุมชนของพวกเรา พุ่ง ผู้เล่น ฟรี พรีเมียมก็ได้ รับ บูธต่างๆในเกมเช่นกัน โอ้ เจ็ดนาทีแล้วอะ ไม่ทันแน่เลย ในคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย